สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ 13 พฤศจิกายน 2567 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนของแอดปลายฝันแห่งความทรงจำ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 6 ส่วนตัวรองของอาจารย์ได้เลข 8 ทุกท่าน วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านบนสุด 16/11/2567 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 4 ตัวสูตรนี้ของแอดโจอี้ งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ เลขเด่นแบบ 4 ตัว อาจารย์คำนวณได้ 5062 ก็จะมีเลข 0 เข้าหลักร้อย สำหรับแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้ 1025 นะครับ 1025 ใบนี้เด่นแบบ 4 ตัวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเด่นแบบ 3 ตัว งวดก่อนสูตรนี้ผมลงให้อยู่นะครับ แต่ว่าสูตรคำนวณของอาจารย์นั้นหลุดไป ไม่มี 0 กับ 4 งวดใหม่ได้ 352 ทุกท่าน 352 ตามนี้ครับ แนวทางของแอดโจอี้เด่นบน 2 สูตร มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนสูตร 2 ของอาจารย์อินทร์เทวนคร เลขเด่นแบบ 4 ตัว งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมลงให้อยู่นะครับ แนวทางของอาจารย์มีเลข 0 เข้าหลักร้อย งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา อาจารย์คำนวณได้ 4567 นะครับ 4567 วันที่ก็อยู่ด้านล่าง 16 พฤศจิกายน 2567 แนวทางของอาจารย์อินทร์เทวนคร ต่อมาจะเป็นชุดโครงสร้างขนมไทยนะครับ 110 หน่วย ของแอดสิงห์นำโชค อาจารย์ลงให้งวดแรกนะครับ สำหรับแนวทางงวดใหม่ก็อยู่ด้านล่าง สูตรคำนวณหลักร้อยของอาจารย์ได้ 58241 หลัก 10 ได้ 73681 หลักหน่วยได้ 23578 นะครับ ชอบก็แคปหน้าจอแล้วก็ไปมัดรวมดึงชุดเด่นเอาทุกท่าน ชุดโครงสร้างเท่านั้น ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดลัดเกตแก้วสิริใบฝั่งทางซ้ายเด่น 10 บน งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ 0 2 3 5 6 7 9 นะครับ ส่วนใบฝั่งทางขวาเป็นสูตรคำนวณหลักหน่วยบน อาจารย์คำนวณได้ 0 3 4 6 7 8 9 ทุกท่าน 0 3 4 6 7 8 9 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นคู่โต๊ดของแอดกุ้ง งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับ คู่โต๊ดของอาจารย์ไม่มี งวดก่อนเข้า 2 ชุดนะครับ มี 29 กับ 69 งวดที่ออก 962 2 งวดหลังสุดมีเข้ามีหลุด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ จัดไปทุกท่านใครถามหาสูตรคำนวณของอาจารย์ วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ 16/11/67 เด่นคู่โต๊ดแอดกุ้ง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนนะครับของแอดมุกพื้นหลังสีเหลือง งวดที่ผ่านมาตัวชนก็เข้านะครับมีเลข 4ส่วนเลขชุดก็มี 44 แล้วก็ 40 นะครับเข้าทุกท่าน 2 ชุด งวดก่อนหน้าเข้า 3 ชุดเลยนะครับแล้วก็ตัวชน 2 ตัวก็มางวดที่ออก 962 แคปหน้าจอใบนี้ไปนะครับได้เรียงดูได้เพิ่มเติมพร้อมกับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา งวดนี้มีตัวชนนะครับก็คือ 0 กับ 2 ทุกท่าน 0 กับ 2 แถวบนนะครับของอาจารย์มี 00 02 03 04 06 ด้านล่างอีก 4 แถวนะครับ แคปหน้าจอเอาแล้วก็ไปดึงชุดเด่นกันทุกท่าน แนวทางของแอดมุกนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่น 2 ตัวมาพร้อมกับเลขชุดของแอดกรมเกตนุช งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับงวดใหม่สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 2 กับ 3 ชุดที่ติด 2 ก็จะมี 23 26 28 29 ชุดเบิ้ล ชุดที่ติด 3 มี 30 36 37 38 แล้วก็มีชุดเบิ้ลอยู่ด้านบนนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่น 10 หน่วยล่างเลขเด่นแบบ 4 ตัวของแอดสตางค์ งวดที่ผ่านมาผมลงให้อยู่นะครับสูตรคำนวณของอาจารย์หลุด ไม่มี 3 กับ 2 งวดใหม่ได้ 0 1 2 3 นะครับ 0 1 2 3 แนวทางของแอดสตางค์นะครับเด่น 10 หน่วยล่างแบบ 4 ตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดสำรวยนะครับ เป็นแนวทางเด่น 10 ล่างตัวชน งวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่าน ไม่มี 32 นะครับงวดที่ผ่านมาใบนี้ สำหรับแนวทางงวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับ จัดไปครับวันที่อยู่ด้านบน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ตัวชนก็คือ 149 นะครับ 149 แนวทางของแอดสำรวย ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างตัวชนของแอดวุฒนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้ ตัวชนของอาจารย์ได้ 2 กับ 6 ก็มีเลข 2 นะครับที่เข้า งวดใหม่ได้ 2 ตัวนะครับ 5 กับ 6 ทุกท่าน 5 กับ 6 อีกสูตรหนึ่งนะครับสำหรับข้อมูลเด่นล่างของแอดวุฒมาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลชุดนะครับ ชุดนี้ตัวเด่นของอาจารย์ได้ 7 กับ 9 เลขชุดก็จะมี 69 59 67 57 ชุดกัน 79 49 47 ตัวที่อาจารย์ติดดาวมา 2 ชุดก็คือ 69 กับ 59 นะครับ ส่วนวันที่ก็อยู่ด้านบน 16/11/67 มาต่อกันที่แนวทางสรุปเหนือใต้ของแอดนัน สูตรเด่นบนของอาจารย์ได้ 3 นะครับ เด่นล่างได้ 1 เลขชุดอยู่ด้านล่างนะครับ แถวฝั่งทางซ้าย มี 53 63 73 83 93 ส่วนฝั่งทางขวาก็จะมี 21 61 71 81 91 ชุดที่อาจารย์ติดดาวมาให้ 2 ดาว ก็จะมี 93 71 81 แล้วก็ 91 ทุกท่าน แนวทางสรุปเหนือใต้ของแอดนัน ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดมิสเตอร์บอลของแท้แน่นอนนะครับ งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดไปทุกท่าน 3 งวดหลังสุดก็ตามที่เห็นนะครับ เลขเด่นก็มีเข้า เลขชุดก็มีเข้า แล้วก็มีเข้าคู่โต๊ดด้วย แคปหน้าจอใบนี้ไปไล่เรียงดูได้เพิ่มเติมนะครับ พร้อมกับงวดใหม่ ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย จัดไปทุกท่านชุดเต็ม สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้ 8 นะครับ 3 ตัวให้มา 6 เน้นมา 2 ชุดเน้นก็มี 408 กับ 418 แล้วก็ 2 ตัวด้านล่างมี 0818 8272 0919 9207 ชุดที่อาจารย์เน้นมาให้ก็คือ 08 กับ 18 นะครับ แนวทางของแอดมิสเตอร์บอล 16 พฤศจิกายน 67 นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดนานะครับ ชุดเดียวทุกท่าน 3 ตัวของอาจารย์ คำนวณได้ 952 นะครับ 952 สองตัวก็จะมี 95 52 29 แล้วก็ชุดกันด้านล่างได้ 759 นะครับ 759 ตามนี้ครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดไผ่เม็งรายนะครับ ใบนี้ข้อมูลโค้งสุดท้าย ก็จะมีชุด 3 ตัวอยู่ด้านบนนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลล่างทุกท่าน แคปหน้าจอเอานะครับ ไล่เรียงดูได้ทีหลังเนาะ ข้อมูลล่างของอาจารย์ก็มี 43 46 53 56 73 76 อีกใบหนึ่งก็จะเป็นข้อมูลชุดพิเศษนะครับ สามตัวของอาจารย์ทำได้ 6 ชุด แล้วก็สองตัวด้านล่าง มี 40 42 50 52 60 62 เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ